รีควิล
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ
เราจะมาปั้นดินเผากันนะคะ ทุกคนเป็นเซรามิกนะคะ เอาไปเป็นโปรเจกต์วันเกิดของส้มเอง
ส่วนอันนี้มาเป็นเพื่อน
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
ที่ได้ปั้นด้วย
เออ
อันนี้คือเพิ่งมาถึงเลยนะคะ
ส่วนนี้เป็นผู้ติดตามที่ไม่ได้ปั้นค่ะแต่เป็นสาย support
อ่า ขั้นแรกก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าให้แบบอยากปั้นอะไรก็ให้แบบวาดลงกระดาษมาก่อนคร่าวๆเลยนะคะทุกคนรอดูกันนะคะว่าส้มจะวาดอะไรบ้าง ส้มแบบเป็นคนชอบกินซีเรียลตอนเช้าเพราะฉะนั้นส้มมันจะอยากได้แบบถาดซีเรียลเป็นแบบรูปเค้กวันเกิดอะไรอย่างนี้นี่ เล็กเกินไปพี่ไม่สามารถจริงๆโกโกบอกให้ส้มทำวันนี้
โอ้โหจิ๋วมาก
พี่ส้ม
โอ้ย อุ้ย
เออซื้อค่ะ
เออเห็นแล้วกำลังตัดสินใจนะคะว่าส้มจะทำเป็นอะไรบ้างนี่
อลังมาก
จริงน่ารักมากแต่ละชิ้นนะคะ
น้องโกะจะปั้นอะไรให้พี่คะ
กระดูก
แต่ว่าจะทำเป็นรูปหัวใจ
อันนี้อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
พัดลมที่เป็นดอกไม้ แล้วก็มีอันนี้เป็นขวดน้ำจิ๋ว มีจานที่เป็นกระต่าย ก็มีช้อนที่เป็นหัวใจ
คอลเลกชันส้มนะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาเป็น art toy
เออได้ art toy ต้องแบบว่ามีหกตัวแล้วก็มี secret หนึ่งตัวอย่าลืมทำนะคะ
ที่เขียนเป็นตัว Roblox นะคะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันส้ม ส้มกินข้าว ส้มหงุดหงิด ส้มอ้วน แล้วก็ส้มฮาโลวีนเป็นผีอยู่ในชุดนะคะ yeah
เวลาเราเป็นดินส่วนที่เราไม่ใช้สมมติว่าเราจะพักไว้ก่อนแล้วก็วางข้างๆแล้วมัน
อ๋อโอเคได้ เราต้องชุบน้ำ
ใช่ชุบน้ำ
สู้ๆนะ
ขอบคุณนะคะตัดมาดีกว่า
ต้องผสมอีกตั้งสาม
เขาให้ทำอะไรเอ่ย
แล้วอันนี้ผสมดินให้เข้ากัน
ใช่เขาบอกว่าให้ผสมดินสองชนิดให้เข้ากันนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นสองสีแบบนี้นะคะ เป็นดินคนละชนิดกันแล้วเขาบอกว่าให้เรามาแบบนวดกันให้มันเข้ากันก่อน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะติดก้านของตัวส้มนะคะ ขึ้นไปแงะตรงนี้ เดี๋ยวทุกคนรอดูกันนะคะ
ช้อน
ช้อน
ชอบ ใหญ่มาก ศิลปะ
มีอะไรเอ่ย
ตูด อาจจะคิดว่าใหญ่ไปนะคะ เป็นนิกกี้มินาจ
ได้มาอยู่หน้าเครื่องปั้นแล้ว
ก็จะได้หมุนหมุนแล้วนะคะ
เอาอัน
อันไหน
เอาไหนดี
อันไหน
แก้วเนาะ
เลือกมาลูก
เอาอันนึงก่อนโอเคแก้วเนาะ ตกให้เหมือนซาลาเปานิดนึงครับตกบนเก็บกันตกข้างล่าง ซาลาเปาแบบ เริ่มแรกต้องให้มันนิ่งเป็นลักษณะนี้ก่อนเรา ซ้ายข้างก่อน ค่อยๆเก็บทีละจุดมันเนาะ เก็บ เกี่ยวกันไหม
ส้ม
เกี่ยวกันไหม
ตั้งใจท
ถ้านั่งมีผลเหมือนกันนะแขนเนี่ยพิงเครื่องเลยเวลาแขนยึดไว้อะมันจะแข็งแรงกว่าบางทีเราแขนลอยเจอแรงเบียดมันจะเบียด
ำ
ของเราดีนะเวลาเราไม่รู้ใช่ไหมว่าตรงไหนมันแกว่งอะเราเอามือครอบอย่างนี้ก็ได้เราจะรู้สึกเลยว่ามันเบี่ยงเบี่ยง ตอบเนี่ยหรือว่าไม่ รู้สึกไหม
อืม พี่เขาบอกว่าของส้มดูดีเลย
อืม
เออ
อาจจะหมายถึงหน้าตา
<laughs>
หน้าตาของดิน
อ๋อ ไม่ส้มก็หน้าตาดีไง เออ
ตอนนี้เราบีบแค่ข้างล่างข้างล่างก็จะแคบแต่ถ้าอยากให้ข้างบนแคบตามเราก็รูดข้างบนทีละข้างล่างไว้ มันจะสบาย ถ้าสูงไปเดี๋ยวเราตัดออกอีกทีนึง แล้วก็ขึ้นชิ้นงานต้องขึ้นให้ใหญ่กว่าที่อยากได้กันด้วยนะ
อ๋อเรื่องมันหด
เราจริงๆน้ำหนัก balance ดีแล้ว เคยทำมาก่อนไหม ดีเลย เรามาปรับสองหน้าอาจจะได้ไซส์ประมาณ
เอาแล้วนะคะ
นิ้วโป้งต้องกดติดกับเส้นแล้วก็ติดกับแป้ง
น้องขมวดคิ้วอีกแล้ว
กดกดลงมาถูกแล้วครับแล้วก็รูดไปเลย รูดไปเลยอย่ายกนิ้วขึ้นมาก็พอ
ไม่อยากมอง
หน้าแดงเลยอะ <laughs> เอาแหละ
ด้วยความมั่นใจ
เออ
มันแข็งไปละ มันตอบเยอะ
ท้าทายชีวิตสุดๆสำเร็จวินาทีชีวิต
ไม่เรียบร้อยเห็นไหมมันจะเป็นรอยเหยียบของเดี๋ยวไปเอาฟองน้ำที่โต๊ะบีบน้ำออก ก็ออกแรงปาดในช่วงนี้ที่มันนูนให้ดินมันจมเข้ากัน งานมันก็จะไม่คมถ้าเราไม่เก็บมันจะคมมากแล้วก็ไปปั้นแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมติดเพิ่มก็ได้นะครับ จับให้น้อยเลยนะ เหมือนกัน แต่ถ้ากลัวแบบว่ามันเบี้ยวอ่ะก็มาเก็บตอนหลังไปปั้นแต่งให้เสร็จก่อนอะไรก่อนลงสี ไปทำต่อได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกินซีเรียลของส้มนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเค้กขึ้นมานะคะ ตอนนี้ส้มกำลังหาแปะเป็นแบบเชิงสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยไว้ข้างบน
ภูมิใจไหมคะผลงาน
ภูมิใจมากเพราะว่ารู้สึกว่าทำได้ดีออกมากว่าที่คิดเอาไว้
ผลงานของส้มเองมันคืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นชามซีเรียลที่ส้มจะเอาไปกินที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นใบอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันส้มติดไว้ให้มันดูไม่โล่งเฉยๆ แล้วลูกกลมๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเชอรี่ค่ะ แล้วส่วนกลมๆรอบๆนะคะ น้องไม่ได้เป็นอีสุกอีใสนะคะ แต่ว่าเรียกเป็นแบบ sprinkle สีใส่ลง
อะไร
ไม่ลงสีต้องลงสี
เยอะมากค่ะ
ต้องลงสี ตอนนี้ส้มจะลงสีแล้วนะคะ ตัวชั้นครีมนะคะ ส้มจะใช้เป็นสีออกเนื้อๆหน่อยให้มันเหมือนแป้ง ส่วนตัวชั้นแยมนะคะ ส้มจะเอาเป็นสีชมพูชมพูให้มันเหมือนกับแบบ แยมสตรอเบอรี่ นี่นี่ของส้มแค่แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นใช่ไหมดูของกบ
อืม
ตัวไม่หยิบสีอยู่ อันนี้สีเขียวดูไม่ค่อยติดเลย แต่เดี๋ยวมันก็ติดแหละ
มันจะเข้มมาก
ใช่พี่เขาบอกมันจะเข้มมาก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 
จากสีเขียวจะกลายเป็นสีอะไรคะ
ชมพู
เขียว
อ้าว
ฮะ
ถามว่า คือแบบคือต้องการที่จะบอกจากสีเขียวเป็นสีอะไรคะอ๋อสีเขียวค่ะแต่นี่ถามจากสีเขียวเป็นสีอะไรคะ
ชมพู
คิดไม่ออกคิดไม่ทันสมองคิดไม่ทัน
เหมือนเหมือนฉันถามว่าแบบโอเคค่ะถ้าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่และสามบวกสามเท่ากับ
ฟักทอง สาธุ ตอนนี้ส้มเชื่อว่าทุกอย่างมันจะสามารถช่วยส้มได้ถ้าส้มอม ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยไหม แต่ส้มหวังว่าถ้าส้มอบแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง มาช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะคะ ส้มไม่อยากเอาพวกนี้กลับบ้านไปทั้งหมด
เดี๋ยว
อยากแบ่งๆกันออกไปนะคะ ทุกคนวันนี้โปรเจกต์วันเกิดของส้มนะคะ ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยส้มได้ทำการคลอดลูกของส้มออกมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเจ็ดค่ะ อันนี้จะเป็นชามซีเรียลนะคะ ถ้าถึงบ้านแล้ว ถ้าได้รับส้มจะถ่ายให้ดู นี่เป็นเค้กวันเกิด เป็นรูปเค้กวันเกิด แล้วก็นี้ก็จะเป็นส้มน้อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว ตัวนี้ที่เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวพอไปอบอ่ะมันน้องก็ขาว แต่ส้มวาดหน้าวาดตาไว้แล้ว ถ้าทุกคน can see นะครับก็ฝากให้ทุกคนอุดหนุน อุดหนุนน้องๆเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
รีควิล